สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมมาตามกันต่อนะครับกับสูตร หลักหน่วยบนนะครับ คิดว่าหลายท่านก็คงจะรอสูตรนี้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสามงวดติดนะครับยังไม่ผิดนะครับเข้ามาต่อเนื่อง ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ เราก็คิดค้นสูตรมาเอามาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เรามาดูสูตรนี้นะครับสูตรหลักหน่วยบนนะครับเข้ามาต่อเนื่อง งวดที่สิบสามนะครับงวดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบสามงวดของหนึ่งตุลาคมนะครับ ที่เราคำนวณไว้นะครับได้สอง สาม สี่ ห้า เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ หลักหน่วยบนผลรางวัลที่ออกของหนึ่งตุลาคมนะครับ ก็คือ แปด เก้า สาม ผลปรากฏว่าตัวที่มานะครับคือเลขสาม หลักหน่วยนะครับสูตรนี้ เดี๋ยวเราย้อนดูสักหน่อยนะครับเผื่อท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่เคยเห็น สูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกนะครับงวดที่หนึ่งที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสี่ศูนย์สามนะครับ สี่ศูนย์สาม ที่เราคำนวณไว้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ออกสี่ศูนย์สามเลขสามมานะครับหลักหน่วยงวดต่อมาแปดเก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าสามแปด หลักหน่วยคือเลขแปด งวดต่อมานะครับ สามสี่ห้าหกออกสี่สี่หก เลขหกมา งวดต่อมา สองสามสี่ห้าออกศูนย์เก้าห้า งวดต่อมานะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกห้าหกเจ็ด เลขเจ็ดมานะครับหลักหน่วย แล้วก็งวดต่อมานะครับ สี่ห้าหกเจ็ด ออกเก้าหกเจ็ด หลักหน่วยคือเลขเจ็ด แล้วก็งวดต่อมานะครับ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ออกสอง ห้า แปด หลักหน่วยคือเลขแปด งวดต่อมานะครับหก เจ็ด แปด เก้า ออกสอง แปด หก รู้สึกว่าจะงวดงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดนี้อันนี้คือหลักสถิติคิดย้อนหลังไปนะครับ ที่เราใช้มาเห็นผลงานมานะครับจากงวดนี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมจะลงเป็นสูตรสองตัวลงแค่สองตัวนะครับจะไม่ลงเต็มสี่ตัว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะมา ตัวแรกกับตัวสุดท้าย แต่งวดต่อมามัน สลับมานะครับในสี่ตัวนี้ แล้วก็งวดต่อมานะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ออกสามเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็งวด ต่อมานะครับ บางคนก็เอาดูบวกไปด้วยนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดอีกเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก หก เจ็ด แปด เก้า ออกเก้า เก้า เจ็ดนะครับหลายท่านก็คงจะเห็นแล้วครับสูตรนี้ แล้วก็งวดต่อมานะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับออกศูนย์ แปด สามเลขสามมา แล้วก็งวดที่ผ่านมา สองบวกศูนย์บวกสามนะครับเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ได้เลขสองเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มก็สอง สาม สี่ ห้า ผลรางวัลที่ออกก็คือแปด เก้า สามตัวที่มาคือเลขสามนะครับหลักหน่วยเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักแสน หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับคือเลขแปด บวกหลักร้อยบนก็คือเลขแปด อันนี้นะครับหลักแสนบวกร้อยบน บวกหน่วยบน หน่วยบนก็คือเลขสาม แล้วก็บวกหน่วยล่าง หน่วยล่างก็คือเลขเก้า ก็จะเป็นนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปดนะครับได้เลขแปด เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับ แปดเพิ่มหนึ่งได้เก้า เก้าเพิ่มหนึ่งได้สิบก็คือศูนย์นะครับเอาตัวท้าย แล้วก็สิบ เพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวท้ายนะครับ อันนี้ผลของงวดวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับหกสามนะครับเรามารอลุ้นต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับงวดที่สิบสี่ งวดต่อไปนะครับ สูตรนี้นะครับถ้าเรามาเทียบกับหลักสิบที่ลงให้ดู ก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะมีตัว ตัวชนกับสูตรนี้เหมือนกันนะครับ หลักหน่วยสูตรนี้นะครับสูตรคู่คี่ตัด ได้เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ในสูตรนี้ก็จะมีตรงอยู่สองตัวนะครับก็คือเลขแปดกับเลขหนึ่ง จะมาไหมนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับหรือจะเทียบกับ สูตรอื่นๆนะครับ <coughs> แต่ถ้าเทียบสองสูตรนี้ก็มีมีตรงนะครับมีเลขมีตัวชนนะครับก็คือเลขแปด เลขแปดกับเลขหนึ่งนะครับที่ตรงกับสูตรหลักหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เดินดีเข้ามาต่อเนื่องนะครับเข้ามาสิบสามงวดยังไม่ผิด สถิติที่ผ่านมา ที่เราเห็นผลงานมาแล้วก็หลายงวดนะครับ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่า ขอขอให้เดินต่อแล้วกันนะครับ เราก็ หลักหน่วยก็เน้นไปที่ปักหลักไว้ที่สี่ตัวนี้นะครับท่านชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูมีเลข แปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเดินต่อนะครับถ้าเดินต่อเราก็พิจารณา จากตรงนี้นะครับ หลักหน่วยหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน คิดว่าความน่าจะเป็นผมว่างวดนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้านะครับคิดว่านะครับเป็นความชอบมีมีตัวชอบอยู่ครับ ในนี้มีตัวชอบเดี๋ยวเราค่อยมารวบรวมดูสูตรอื่นๆหรือว่าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมี สูตรอื่นมาเปรียบเทียบกันอีกแล้วก็สูตรแต้มรวมนะครับแล้วก็ไปตัดจับคู่แล้วก็ ลองมาตัดดูถ้าเดินต่อแบบงวดที่แล้วเราก็จะได้เข้า ตรงๆนะครับก็จะได้คู่ชุดที่เข้าตรงมา แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับจะผิดจะถูกอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถ้าชอบจะตามไปใช้ก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะว่า ก็ยังเหลือสูตร แต้มรวมอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรแต้มรวมสูตรหลักสิบ เด่นหลักสิบหลักหน่วย บนนะครับก็เข้ามาต่อเนื่องเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามนะครับ มีสูตรหลักเด่นหลักสิบหลักหน่วย และก็สูตรแต้มรวมนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาตามต่อนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ